สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Baroctar อีกแล้วค่ะ เย้ วันนี้มาอย่างกับผู้ประกาศข่าวรายงานน้ำท่วมไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะคะวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะนั่นก็คือแลคตาซิดนั่นเองค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงแลคตาซิดที่เป็นผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นที่ยอดขายอันดับ หนึ่ง ในทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก ถ้าใครอยากให้น้องจูบูของเราหรือน้องจีบีของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าสะอาดสดชื่นไม่เหม็นองเหม็นอับเนี่ยก็ต้องคิดถึงแลคตาซิดทั้งหมดนี้ที่เห็นอยู่เลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีค่า pH เป็นกลางทำให้น้องสาวของเราเนี่ยสะอาดสดชื่นมีสมดุลที่ดีนั่นเองนะคะแล้วก็ลดพวกกลิ่นอับชื้นอะไรแบบนี้ด้วยซึ่งเขาอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นของน้องสาวของทุกๆคนจริงๆนะคะเพราะว่าเขาได้รับการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังมาแล้วว่าเขานั้นอ่อนโยนมากๆดังนั้นใครที่กลัวว่าเอ้ยจะแพ้จะนู่นจะนี่แลคตาซิดตอบโจทย์ในทุกๆสูตรเลยซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 6 สูตรนะคะและอย่างที่บอกว่านี่ไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใดนี่คือของจริงนะคะนี่คือโฉมใหม่ของแลคตาซิดทั้ง 6 สูตรเลยดูมีความแบบว่า trendy เทรนใจแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักมันจุ๊บจี๊บอะไรเงี้ยมันดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะวางบน shelf ก็เด่นสะดุดตามากดังนั้นใครที่เห็นแพ็กเกจแบบนี้วางขายแล้วเนี่ยทุกคนซื้อได้นะไม่ใช่แบบว่าคู่แข่งแล้วแต่สุด <laughs> แล้วแต่สาแล้วแต่สู่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะนี่คือแลคตาซิดของแท้นะคะแค่เปลี่ยนโฉมใหม่เท่านั้นเองแล้วก็เปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งทีนะคะเขาก็ต้องมีการปรับสูตรใหม่สักนิดสักหน่อยนะคะเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความพึงพอใจมากยิ่งขึ้นคุณประโยชน์ก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูเลยว่าแต่ละสูตรนั้นมันเป็นอะไรยังไงบ้างพร้อมกับ Mix and Match ชุดนะคะให้เข้ากับน้องแลคตาซิดที่อยู่ตรงนี้ทั้ง 6 ขวดเลยเผื่อใครจะใช้สูตรไหนแล้วก็แต่งตัวไปทำงานยังไงไปดูกันดีกว่าว่าชุดที่ต้าเลือกมาจะเป็นยังไงทุกคนจะได้เอาใส่ไปทำงานกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกสูตรนี้นะคะขวดสีชมพูปรุงปริ้งกันนี้นะคะนี่คือแลคตาซิดสูตร All Day Care นั่นเองนี่เทียบไปดูนะคะว่าแพ็กเกจเก่าแล้วก็แพ็กเกจใหม่เนี่ยมันสดใสขึ้นจริงๆนะทุกคนซึ่งสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยขวดก็คุ้นด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าขายดีของแลคตาซิดเลยต้องมีทุกร้านก็ว่าได้นะคะสูตรนี้เนี่ยเขาจะผสานเซรั่มน้ำนมแล้วก็กรดแลคติกเข้าไว้ด้วยกันจึงช่วยคืนความสมดุลตามธรรมชาติให้กับน้องสาวของเรานะคะได้เป็นอย่างดีเลยอันนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะก็ทุกคนก็จะคิดว่าอุ้ยต้องเหมาะกับสาวหวานอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนใช่ไหมเพราะว่ามันให้ความรู้สึกอ่อนโยนสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วต้าจะบอกว่าเราใช้สูตรนี้เราจะขัดลุคเป็นแต่งตัวแบบนี้ก็ได้ค่ะนี่ซึ่งวันนี้ต้าเลือก Mix and Match มาเป็นเสื้อสีชมพูแบบบานเย็นสดใสนิดนึงคู่กับกางเกงยีนแบบนี้นะคะได้ลุคที่เท่ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเลยซึ่งบอกแล้วว่าแม้ว่ากลิ่นมันจะอ่อนโยนเนี่ยแต่เราอ่อนโยนแล้วแบบแข็งแรงไปในคนคนเดียวได้เหมือนกันนะทุกคน นี่แล้วยิ่งเราใส่กางเกงยีนฟิตๆแบบนี้นะคะ ตัว All Day Care เนี่ยก็จะเหมาะมากๆ เพราะว่าสูตร All Day Care เขาจะทำให้เรารู้สึกสบายตัวเหมือนเพิ่งอาบน้ำใหม่ตลอดทั้งวัน ดังนั้นใครที่ใส่กางเกงยีนผ้าหนาขนาดนี้ หรือว่าอับขนาดนี้เนี่ยก็รู้สึกสบายได้แน่นอนถ้าใช้สูตร All Day Care นั่นเองนะจ๊ะ มากันที่สูตรที่ 2 นะคะ สีเขียวน่ารักจุ๊บจิ๊บมินิมอลขนาดนี้นะคะ อันนี้คือสูตร All the Fresh นั่นเอง นี่นะคะ เขียวขึ้นน่ารักขึ้นนะคะ ขวดใหม่ สูตรนี้เนี่ยนอกจากจะผสานเซรั่มน้ำนมแล้วก็กรดแลคติกแล้วเนี่ย ก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติถึง 8 ชนิดเลยนะทุกคน เป็นสารสกัดที่แบบว่าอัดแน่นมาเพื่อน้องจูบุจิบิของเรานั่นเองนะคะ สูตรนี้เนี่ยเขาจะช่วยปกป้องกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ 24 ชั่วโมงกันไปเลย ซึ่งก็เหมาะกับชุดนี้มากที่ต้าเลือกมานะคะ ก็จะเป็นเดรสง่ายๆ แต่แอบเซ็กซี่นิดนึง มีการผ่านหน้าผ่าบน ให้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันดูเหมือนจะเรียบร้อย แต่มันมีอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ด้วยความที่สีเขียวเนี่ยก็ทำให้เราดูsoft ลงด้วย ดูนุ่มๆนวลๆใช่ไหม ก็บอกเลยว่าเหมาะกับสูตร All the Fresh มากๆ ดังนั้นใส่ชุดนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ในสถานการณ์ใด เวลาแบบใด ก็มั่นใจแน่นอน เพราะว่าเขาทำให้เราสดชื่นมั่นใจได้ทั้งวันไปเลยจ้ะกับน้องคุณขวดเขียว All the Fresh ขวดนี้เลย มาต่อกันที่สูตรที่ 3 อันนี้นะคะ สีฟ้าสดใสซับซ่านแบบนี้นะคะ อันนี้คือสูตร Pearly Intimate นั่นเองนะคะ สูตรนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมของเซรั่มน้ำนม แล้วก็กรดแลคติกเช่นเคยนะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะพิเศษนิดนึงนะคะ ตรงที่เขาจะผสานสารสกัดจากธรรมชาติอัลโกไวจากใต้ท้องทะเลลึกนั่นเอง แล้วก็แอคติโพนบีนะเข้ามาด้วยนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยดูสดใสสำหรับใครรู้สึกว่าผิวในจุดตรงนั้นของเราเนี่ยมันอาจจะมีความหมองคล้ำนิดนึง วันนี้ต้าก็เลยเลือกชุดที่มีความพริ้วๆแบบนี้ เหมือนเราไปใต้ท้องทะเลมีความคลื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงทรงเอเพื่อที่จะให้เราดูมีสวดมีทรงนั่นเองนะคะ แล้วก็การที่เราใส่กระโปรงแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้น้องตรงนั้นออกซิเจนไม่ไหลเวียน ก็อาจจะทำให้เราดูไม่สดชื่นได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้สูตร Pearly Intimate เนี่ยก็จะช่วยทำให้น้องจูบูของเรานะคะมีความสดชื่นขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะช่วยดูแลให้ผิวกระจ่างใส มีสีผิวที่สม่ำเสมอขึ้นนะคะ ใครที่มองหา White Intimate เนี่ยต้องการความขาวกระจ่างใสให้กับน้องจูบุของเรา ก็ต้องคุณขวดฟ้าขวดนี้เลย แล้วก็ชุดแบบนี้ฉันจะบอกเลยนะว่ามันดูเรียบร้อยแต่มันก็แอบเซ็กซี่นะจ๊ะ มากันถึงสูตรที่ 4 และจะอันนี้สีโอโรสนั่นเองนะคะ ก็เป็นสูตร Extra Sensitive นะคะ สูตรนี้เนี่ยเขามีการผสานเซรั่มน้ำนมเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าเลยนะ มากกว่าสูตรอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีกรดแลคติกเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมสูตรอ่อนโยนสุดๆไปเลย และที่สำคัญเนี่ยสูตรนี้เขาคิดค้นมาเพื่อสาวผิวบอบบางหรือว่าแพ้ง่ายโดยเฉพาะ หรือว่าน้องจูบูของเรานั้น อาจจะคันง่ายระคายเคืองง่าย สูตรนี้เหมาะมากๆนะคะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้และจะสิทธิ์ Woman Hygiene นะคะ ตัวนี้เลย Extra Sensitive ก็คือเป็นสูตรเดียวกันนะฮะ ไม่ต้องงง อันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้า เอ้ย พูดเล่นหรือเปล่าพูดจริงๆนะคะเพราะมันอ่อนโยนมากจริงๆซึ่งลุควันนี้เนี่ยเราก็เลยจัดมาเป็นลุคอารมณ์ว่าเป็นผู้บริหาร เป็นแบบว่าดูสาวมั่นแต่งตัวเก๋ๆเท่ๆมีการเล่น layer ตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็กางเกงใส่ทรงใส่สูทอย่างนี้เอาให้เข้าเซ็ตนะคะดู clean clean ไว้ๆนะคะซึ่งเราใส่แบบนี้เนี่ยถ้าวันนั้นเราเป็นประจำเดือนอาจจะรู้สึกว่ากังวลหรือเปล่าผ้าก็ดูหนาแล้วเรามีประจำเดือนอีกอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจในกลิ่นแต่บอกเลยว่าสูตร Extra Sensitive เนี่ยนะคะใครที่มีประจำเดือนควรจะใช้เป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อใช้ทำความสะอาดในช่วงนั้นของเดือนเลยนะคะทุกคนโดยเฉพาะคนที่มีอาการตกขาวเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขายังสามารถใช้ควบคู่กับการรักษาการตกขาวได้ด้วยดังนั้นไม่ว่าจะใส่ชุดสีขาวยังไงกว้างแค่ไหนกางเกงพริ้วยังไงลมจะพัดขนาดไหนเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าจะไม่หวั่นเรื่องกลิ่นและก็มั่นใจสุดๆในช่วงวันนั้นของเดือนเลยจ้า มากันที่สูตรที่ 5 เลยนะจ๊ะกับสีเหลืองสูตร Extra Milky นั่นเอง สูตรนี้เนี่ยเขาก็จะผสานเซรั่มน้ำนม แล้วก็กรดแลคติกเข้าไว้ด้วยกัน เหมือนที่ผ่านๆมาเลยที่ว่าช่วยคืนความสมดุลตามธรรมชาติให้กับน้องสาวของเรานะฮะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มคุณค่าน้ำนม 100% เป็นถึง 4 เท่าเลยนะ เมื่อเทียบกับสูตรอื่นๆนะคะ แล้วก็ยังผสานวิตามินเข้าไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำให้น้องซูเปอร์ของเราเนี่ยได้รับการบำรุงอย่างเข้มข้นกันไปเลยนะคะ ซึ่งชุดที่ต้าเลือกมาวันนี้เนี่ยก็จะมีความสดใสแต่ว่าอาจจะไม่เวอร์มาก เหมาะกับสาวๆที่กำลังเป็น junior เข้าทำงานใหม่ๆเนาะก็จะเป็นเสื้อคอเต่าแล้วก็เสื้อกั๊กสีเหลืองแบบนี้นะคะ ตามด้วยกระโปรงที่ทำให้เราดูมีส่วนมีทรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยเขาช่วยดูแลผิวตรงนั้นของเราเนี่ยให้สุขภาพดีใช่ไหม ก็บอกเลยว่ามันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆที่กำลัง active แบบนี้ ดูแบบว่าเฮ้ยเป็นเด็กจบใหม่ต้องวิ่งเยอะอาจจะต้องนั่งต้องยืนต้องเดินนะคะ ก็ด้วยความที่เขามีน้ำนม4 เท่าเนี่ยทำให้ผิวน้องจูบุของเรานุ่มเนี่ยก็จะทำให้การเดินของเรากระฉับกระเฉงมากขึ้น แล้วก็รู้สึกไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเท่าไหร่ในการที่จะเดินลุกนั่งไปทำธุระให้พี่ๆ senior นั่นเองนะคะ ก็ใครที่เป็นน้องจบใหม่แล้วต้องการให้ตรงนั้นเนี่ยมันนุ่มๆหน่อยก็ Extra Milky เลยจ้า มาที่สูตรสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ คุณน้องสีม่วงคนนี้เป็นสูตร Soft and Silky นั่นเอง แค่ฟังชื่อก็รู้สึกได้ถึงความละมุนละไมละม่อมเลยนะจ๊ะ สูตรนี้เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมหลักของแลคตาซิดที่เหมือนกับทุกๆสูตรเลยนั่นคือเซรั่มน้ำนมแล้วก็กรดแลคติกนั่นเองนะคะ แต่ว่าความพิเศษที่มัน extra ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเขาเพิ่มความมอยเจอไรเซอร์มากขึ้นถึง 10% จากสูตรอื่นๆเลยก็ต้องบอกว่าเพิ่มความมอยเจอร์ขนาดนี้นั่นหมายความว่าน้องจูบของเรานั้นจะเนื้อนุ่มบำรุงผิวอย่างถึงกึ่นนั่นเองนะคะ ชุดที่ต้าเลือกมาวันนี้ก็เลยต้องเลือกแบบแซ่บๆหน่อยนี่เป็นสูตรสีม่วงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นผ้าไหมด้วยทุกคนเห็นป่ะมันจะมีความวาวนิดนึงนะคะ ดู soft and silky เวอร์ๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นเดรสที่มีความสั้นให้มันดูแบบรัดทรวดทรง แล้วก็ดูมีความเซ็กซี่นิดๆเวลาเราเดินแล้วนั่งอะไรเงี้ยจะได้ดูแบบเอ้ย ดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าใส่ชุดแบบนี้สีม่วงเหมาะเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะทำให้น้องสบู่ของเรานั้นเนียนนุ่มละมุนดูน่าเข้าหาใช่ไหม เขายังมีกลิ่นหอมอ่อนๆทำให้รู้สึกสดชื่นได้ตลอดทั้งวันด้วยนะคะ ใครที่ใส่ชุดแบบนี้สั้นๆแบบนี้แล้วไม่มั่นใจ สูตรคุณน้องสีม่วงช่วยได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทั้ง 6 ชุดนะคะ ที่ต้า Mix and Match มากับแลคตาซิดทั้ง 6 สูตรที่อยู่ตรงนี้เลย ทุกคนชอบสไตล์ไหนกันบ้างจริงๆต้าว่ามันเป็นชุดที่ทุกคนสามารถใส่ไปได้เสมอๆพยายามเวียนกันก็ได้นะคะ แล้วก็สีที่เลือกมาเนี่ยเป็นสีที่ทุกคนใส่ไปออฟฟิศนะ ใส่ไปทำงานนะ ฉันพูดเลยว่าโดดเด่นเด่นเด่นดังแล้วก็อย่างที่บอกว่าทั้งกลิ่นอับเรื่องแบคทีเรีย หรือว่าจะเรื่องตกขาวเนี่ยแลคตาซิดเขาช่วยได้หมดนะคะ มั่นใจได้เลยสำหรับใครที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายแลคตาซิดเขาผ่านการควบคุมการทดสอบด้วยสูตินรีแพทย์นั่นเองนะคะ และเวลาที่เราใช้ชีวิตทั้งวันเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่านั่งทำงานอย่างที่ต้าบอกตอนแรกเนี่ยเขามีโหมดการยับยั้งแบคทีเรีย 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็มีค่า pH ที่เป็นกลางด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าทั้งวันคุณไม่อาจจะไม่ได้มีเวลาไปเข้าห้องน้ำไปล้างใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังช่วยยับยั้งกลิ่นได้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของแบคทีเรียเนี่ยอย่างที่บอกว่า 24 ชั่วโมงจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพียงแค่1หยดก็ช่วยให้ทุกคนสะอาดมั่นใจ แล้วก็ที่เห็นอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีขนาดเดียวเผื่อใครจะแบบว่าเอาพกไปข้างนอกหน่อยค่ะคุณแม่หนูจะไปต่างจังหวัดเขาก็มีไซส์เล็กที่เป็น 60 ml นะคะ ราคา 69 บาทอย่างนี้เลย ทุกคนสามารถพกไปแบบไปเที่ยวได้หรือว่าบางทีบางคนอาจจะอยู่ทำงานที่ออฟฟิศแล้วรู้สึกว่าชอบล้างจุดซ่อนเร้นในระหว่างวันบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันรู้สึก fresh ดีสดชื่นดีนะคะ หรือว่าจะเป็นไซส์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าแบบนี้นะคะ นี่ก็คือไซส์ 125 ml นั่นเองนะคะ ราคา 135 บาท อันนี้คือเป็นไซส์ที่ทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยสุดๆใน shelf นะคะ หรือว่าใจใหญ่ ช่วงนี้หนูร่ำรวยเงินเดือนหนูออกอ่ะไปได้เลยนะคะสำหรับไซส์ 250 ml Big Bum แบบนี้เลยนะคะ ราคา 185 บาท เพิ่มมาแค่อีก 50 บาทเท่านั้นนะคะ สาวๆ ชอบไซส์ไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้เลย แต่ถ้าเป็นต้านะ เอาไว้ว่า 250 ml เท่านั้นถึงจะคุ้มค่า เพราะว่าเราใช้ได้ยาวๆไปเลยนะคะ ส่วนหาซื้อที่ไหน ง่ายมาก เธอเอาดีๆ หาซื้อข้าวเหนียวยังหาซื้อยากกว่าแลคตาซิดเลยจ้ะ เอาจริงๆ นี่ไม่ได้ว่าจ้อจี้ หนูเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อหน้าบ้าน หนูก็เจอแล้ว ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีวางครบ หรือว่าจะไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีวางขายทุกที่เลย ไปต่างจังหวัดที่เราไปเจอร้านสะดวกซื้อนะมีวางขายหมดนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าหุยหนูไปที่ที่มันไกลมากเลยมีแค่ร้าน
ที่ร้านสะดวกซื้อหนูจะมีให้ใช้ไหมหนูไม่มั่นใจจะบอก
แลคตาซิดเขามีขายทุกที่ค่ะ จริงๆร้านขายยาบางที่ก็มีเช่นกันนะคะ ส่วนใครสายออนไลน์ค่ะคุณแม่หนูเก็บคูปองเก่งก็มีขายที่ออนไลน์เหมือนกันเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะทุกคนไปกดกันได้เลยเพราะว่าบางทีในออนไลน์มันก็จะแบบมีแอบลดราคานิดหน่อย ไปกดกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเผื่อเราจะมา mix ชุดรอบนี้ไปชุดทำงานใช่ไหมรอบหน้าเดี๋ยวจะ mix ชุดไปเที่ยวกลางคืน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ รู้ไหมเธอว่าการที่ใส่กางเกงฟิตฟิตรัดรัดทำให้น้องจูบุของเราอ่ะมันสามารถเป็นเชื้อราได้นะจ๊ะ แล้วก็จะทำให้น้องจูบุของเรานะบูบี้ นั่งนานๆ <laughs> เข้าใจว่านั่งนานๆมันก็จะทำให้แบบว่าบางทีเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ก็เวลาที่เราเลือกชุดเชิ้ตอะไรก็อยากให้มันรัดมากกางเกงในกางเกงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบมันรัดมากแล้วก็ปล่อย free time บ้างให้น้องได้หายใจหายคออ๋อแล้วก็จริงๆการนั่งนานๆอ่ะทำให้น้องของเราเกิดแบคทีเรียได้นะดังนั้นก็นั่งไปสักพักก็ควรจะแบบลุกขึ้นไปเดินนิดนึงอ๋อแล้วก็เวลาล้างคนชอบคิดว่าล้างลึกๆถึงจะดีไม่ใช่นะจริงๆล้างด้วยผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นเนี่ยล้างแค่ผิวเผินก็พอไม่ต้องล้วงเข้าไปข้างในนะคะใครล้วงคุณแม่จะตีมือนะคะ